สวัสดีท่านผู้ชมครับผม พบกันแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับ ผมน้องโตช่องคืนถิ่นวิถีใต้ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยว ตกปลาอ่าวปากนครกันแล้วครับผม ก็ตอนนี้เป็นการเดินทางออกจาก คลองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ออกกันมาสองคนนะครับ ก็คอยลุ้นผลงานกันครับ พอถึงที่หมายแล้วว่าจะ วันนี้เราจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ ฝากพี่ๆนาๆทุกคน อ่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ
น่าจะเป็นเรืออวน อวนกุ้งไหม อวนลอยอวนกุ้ง อวนปลา
ก็เหยื่อของเราก็ใช้เหยื่อกุ้งเหมือนเดิมนะครับ
ขึงร้อนแล้วมา จังมองจังมอง <laughs>
ไม่อยากตัว
จังมองมาแล้วจังมองมาแล้ว อืม ได้ จังมองควงมาแล้วนะ ควงมาแล้วจังมอง จังมองจังมองเอาขึ้นไปเลย แกงวงแกงวงครับ โอเค ติดไหม อ่า เจ้ามังกรตัวร้าย เจ็ดตัวตัวเดียว <laughs> มังกรตัวร้าย เป็นตัวแรกครับ เพื่อถ้าเที่ยงเย็นต้องกดไปพา กัดตาแปลกๆจังครับ วันนี้ยากไม่ได้ท่ายไม่ไหวดี แต่เราวิ่งมาต้อง เดี๋ยวเดินจอได้
เราอะไรไม่เห็นเลยคุณจอนเอา
เดี๋ยวจะไปไป
เลยได้ไหมให้เลยก่อน
เดี๋ยวได้มันไปให้มันวิ่งไปก๊อกกันเลย
พอขึ้นมาถึงลงแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย
ตัวเยี่ยม
นี่ก็เย้มันตัวนาว เรียบร้อย กระเบนไซส์สามโลครับ กระเบนตัวแรก ตัวที่ท่องมาแล้วครับวันนี้ ตกกระเบนนะบักหนาก้อน
ปากกันล่างเหมือนมา
น่าจะ โอ้ ที่คนกินนี่โอ้ ยืนให้จำไม่เชื่อเลยนะเก่งเหยียบเก่งเหยียบตีนเองเนี่ย
กันนี่กันนะนี่
ไอ้พี่เอา มันไม่ลงอยู่แล้วมันลอยเลย
อ่านี่ไหม
ตอนน้ำเขียวแต่เดี๋ยวมันจะลอย แอปเปล่าต่อมาเลยแอปเปล่า จงวิ่งมาตรงนี้ โอ้วิ่ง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  มันร้อยพันนี้ครับ โอ้
เป็นใหญ่
ตัวนี้น่าจะมีไส้ นี่คันนี้อะไรกันเนี่ย ผ่านมาเม็ด ผ่านมาตรงกันเลย
เป็นอะไรกันนี่กันนะ มาเรือน
ผ่านกันนี้กันเนี่ย
ต่างไหน ไปไหน
เนี่ยกันผ่านกันนี่มาเลย
เก็บไม่ได้
เก็บมาตรงกัน
กัดล่างมันจะบ้านนี่
กันล่างนั้นไม่ผ่าน เห็นไหมผ่านเลยนะ
อ่า
ผ่านผ่านตรงกัน สัตว์ปีลาดกับสัตว์ปีลาด คันนี้มันนวลกันเลย เหมือนว่ากันนี่แหละ เย้เราจะมี กำลังอัดกันไม่กี่บาทครับ ย่อยนี่ตัวนี้ ถ้าตัวเล็กน่าขึ้นเร็ว
เอาก็
เจ๊ทะเลตัวก็น่ามันลอยไป
เออผมมาปลาเรียดมาเรียดดินโดน
เป็นไม่เห็นเลยกัน มีใส่เย่เลย
มาเรียดดินจัง อืมไม่ใช่เลยปลาเย้ย
เย่จริง ร้อยกับพี่น้องเอ้ยร้อยร้อยร้อย สัตว์ปีลาดเหล่ในครับ เออเลยว่าติดตรงไหนมาละ ติดตีปลาน้ำมากไม่รู้ เห็นไหมพี่ ข้าวจูมาจนวะ รู้ จับชึกอย่าไปตีเรียกกันนะ อ่าสุดยอดครับตัวนี้ ไซนี่เป็นสิบกับ เป็นสิบโลตัวนี้สิบสิบว่ากันแล้วซะ แต่ที่เรียกว่าวิ่งแล้ว ตัวที่เล็กแต่เดียว ไม่ได้ท่ายตอนเอาขึ้นพอดีมันมั่วเกินปลาไปพันกันอื่นหมดเลย สัตว์ประหลาดครับ นี่หยอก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 ที หยอกเชื่อที เลยครับท่านผู้ชม หยอกหยอกเชื่อทีหยอกเชื่อ อืมเด็ดกับตัวนี้ สิบว่ากับสิบว่าโอเคครับ นี่ครับ กับตัวแรกครับผม ตัวแรกกับตัวช่องไกลกันมากเลยครับตัวแรกใส่ใส่ซ้ำนะครับ และตัวช่องก่อนครับสิบว่าครับ